สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะมาตามล่าพญารากหอมนะครับ อันนี้พญาของแท้ครับ ของแท้ตั้งแต่เกิดมา ท้องพ่อท้องแม่อายุ 47 ปี แล้วยังไม่เคยเห็นพญารากหอมรากใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้แมคโครมาขุดเอาไว้นะครับ ในข้างๆ เนี่ย มันอยู่โคตรลึกเลยครับ ผมว่าจะเอาแมคโครตัวเล็กสักตัว เอาไว้ขุดพญารากหอมโดยเฉพาะครับ อยู่ข้างหน้าครับ เมื่อกี้ผมมาขุดแล้วรอบหนึ่ง ความลึกไม่ถึงครับ ลงไปได้ครึ่งตัวแล้วครับ ยังไม่หมดเลย ยังไม่สุดครับ งานเนี้ยเจอของดีเลยครับ โสมเกาหลีไม่ต้องมาเทียบ ไอ้โสมประเทศเกาหลีไม่ต้องมาเทียบครับ ใครอยากได้บอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะติดป้ายบอกเลยว่ามีพญารากหอมจำหน่ายนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมมาขุดครับ เขาใส่ที่คู่ ที่คู่ เขาใส่ที่คู่ นี่ครับ อันนี้ของแท้ครับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเลยครับ นี่ครับ ดูสิครับ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ อันนี้มันอยู่ลึกครับ น่าจะเป็นทรงนี้นะ ใช่ครับ นี่ครับ ยังไม่สุดครับ มีอีกเยอะครับ นี่ผมจะต้มกินเองครับ งานนี้ตายเป็นตายครับ ไอ้นี่มันไม่ใช่พญารากหอมธรรมดานะครับ ยังไม่หมดครับ นี่ครับ มันลึกมากครับ ต้องแอบนี้ไว้ก่อน ไอ้นี่ไม่ใช่พญารากหอมธรรมดาแล้วครับ พญารากหอม นี่ครับ โคตรใหญ่เลยครับ เท่าหัวนิ้วโป้งเท้าเลยครับ ดูครับ อันนี้ผมจะตัดเอาแค่นี้นะครับ แล้วผมจะไปชำ จะไว้เป็นวิทยาทาน ผมจะถ่ายรูปเอาไว้ครับ ไม่เคยเจอครับ เพราะว่าอันนี้ครับ ดูแมคโครขุดลึกประมาณขนาดไหน ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรยังไม่สุดเลยครับ จากนู้นมา ลงมา ไอ้นี่มันแตกขึ้นมาใหม่จริงๆ แล้วเถามันอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นอะ เถาที่ว่าเถาดั้งเดิมของมันอะ ยังไม่สุดเลยครับเนี่ย เหลืออีกเยอะแยะเลย มันจะมียางนะครับ พญารากหอมนี่มันจะมียาง ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้มันจะยาวครับ มันจะยาว มันจะยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ เพิ่งจะเจอครับ อยู่ ไปตามหา 20 กว่าโลครับ เพิ่งจะเจอว่าอยู่ข้างบ้านนี่เองครับ อันนี้มันไม่ใช่ 100 ปีครับ มันน่าจะเป็นพันๆ ปีแล้ว เหมือนหนังจีนนะครับ หมื่นๆ ปี หมื่นๆ ปี ประมาณพันๆ ปีครับ อันนี้ได้หลายหม้อเลยครับเนี่ย งานนี้ต้องมีคนตายกันบ้างนะครับ ต้องตายกันข้างหนึ่งครับ งานเนี้ย ไม่มึงก็กูเลยครับ งานนี้ต้องตายกันข้างหนึ่งครับ เจอเถานี้เข้าไปนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ผมคิดหม้อละไม่กี่บาทเองครับ โทรมาถามได้ครับ ตากแห้งเสร็จนะครับ ถ้าคุณขยันก็ต้องหาหลายเติบอยู่ แต่มันก็หาไม่ยากครับ มันก็ไม่ง่ายครับ มันอยู่ลึกนี่แหละครับ เพราะมันไม่มีรากฝอยนะครับ สังเกตดูดีๆ รากฝอยไม่มีนะครับ มีแต่รากดิ่งลงไปอย่างเดียว นี่ครับ ไอ้นี่ไม่ใช่พญาธรรมดาครับ พญานะครับ ใช่ อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไปรีวิวอีกรอบนึง ตอนนี้ผมต้มอ่ะ แต่ตอนนี้ผมกินเสร็จแล้วก็ผมจะมารีวิวอีกรอบนึง อาจจะได้รีวิวหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะตายหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ายามันแรง ใช่ครับ อันนี้จะตัดแค่ตรงนี้ครับ แล้วจะเอาไปปลูก พอมีครับ พอหาเจอแต่ว่าไม่ดกเท่าจังหวัดอื่นครับ อันนี้ลาดดีสวนผึ้งครับ พญารากหอมนะครับ สรรพคุณนะครับ บำรุงท่านใช้โดยตรงเลยครับ โดยตรงเลยครับ โดยตรง เฉพาะงานนี้โดยเฉพาะครับ โดยเฉพาะงานนี้โดยกำเนิดเลยครับ งานนี้ครับ ไม่ต้องไวอาก้าครับ อันนี้ครับ ไม่ต้องมามูมามุ้ยไม่ต้องครับ อันนี้ก็พอครับ ยิ่งดองเหล้ายิ่งดีเลยครับ ดองเหล้า ดองเหล้าน้ำผึ้ง แต่ว่าผมไม่ดื่มครับ ไวน์ไม่ดื่มครับ ผมจะตากแห้ง แต่ว่าเย็นนี้ตากแห้งไม่ทันแล้ว ยังไม่เคยเจอรากใหญ่ขนาดนี้เลยครับ วันนี้ตากแห้งไม่ทันละ วันนี้จะลองสดๆสักหม้อหนึ่ง เอาแบบเดียวๆ ไม่ต้องเอาผสมอย่างอื่นแทน เอาแบบเพียวๆครับ เพียวๆ เพียวๆ ไม่ต้องถุงเลยครับ เดี๋ยวผมจะถือไปอย่างนี้แหละ ผมไม่ใส่ถุง โอเคนะ รู้เรื่องนะ พญารากหอมนะครับ บำรุงร่างกาย บำรุงประสาท ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขุดต่อครับ น่าจะอีกลึกครับ ตอนขุดไม่มีคนถ่ายครับ ผมก็เลยต้องวางโทรศัพท์ก่อน ต้องปิดเครื่องก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ย นี่ก่อน นี่ก่อน เรียกน้องครับ อันนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ เป็นยูทูบเบอร์รีวิวเที่ยวธรรมชาติ ผมเอาหมดครับ ทั้งทำอาหาร ทั้งสมุนไพร ทั้งลองแกง มานี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ผมเอาหมดครับ ทุกอย่างครับ ต้องเอาให้หมดครับ มีไอเดียออกมา มีไอเซลล์ในสมอง มีกี่เซลล์ต้องเอาออกมาให้หมด อันนี้ก็ยูทูบเบอร์นะครับ ชื่อช่องอะไรในยูทูบเบอร์นะ ในชื่อช่องอะไร
แชมป์ปาโป่ง
ฮะ
แชมป์ปาโป่ง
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 แชมป์ อ๋อ เขาปาโป่งเก่งครับ ที่นี่ไม่มีลูกโป่งมาตั้งร้านแล้วครับ
ทำอะไร
เทศกาลเขาปาลูกโป่งกินหมดแล้ว พญารากหอมไง อยู่นั่งเฉลยอยู่เปอร์เกอร์เปอร์เกอร์อยู่
อ๋อ
เฉลยอยู่ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคุยธุระแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีเจอ ยูทูบเบอร์เหมือนกันครับ เป็นน้องครับ สวัสดีครับ ชื่อ YouTube น้องนะครับ แชมป์ปาโป่งนะครับ ไม่ใช่ดีดลูกแก้วนะครับ ปาโป่ง แถวนี้ไม่กล้าขึ้นมาแล้วครับ หยองหมดครับอำเภอสวนผึ้งเนี่ย ไอ้ร้านลูกโป่งไม่กล้ามาครับ โดนเหมาทุกร้านครับสวัสดีครับผม